อ่า hello good morning นะฮะอ่าวันนี้สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ชีวิตคนไตในต่างแดนนะครับ จะมาเก็บดอกผักทองนะครับ แล้วก็จะเอาไป จ้อหรือว่าจะเอาไป อ่าจะเอาไปจะเอาไปทอดแป้งก็ได้นะครับ นี่
ไปเมาอ่ะ ย้อนน่ะ
ย้อนก็เอาอีกเลย นะครับ เออป้าช่องไงมั้ยอ๋อ เอาปังมาด้วย อืม อืม ว่างตุบอย่าไปเอาออนกิ้งเลย
เอาใช่ไหมโฟนะ เอาห้องกลุ่มอย่าไปเอา เก็บชิ้นก็แล้ว
ไอ้ผีกองให้นะ โอ้ ยังอากูเปิ่น
เอฟเอาที่ไป
อืมอืม อืม ฮัลโหล อ๋อปอกในดิเบี้ยงคาเลียน่ะ บ่อย่าเจ๋งก็แล้วบ่จ้อได้ ที่ไรล่ะ
ตัวหนังจริง
หาเกี้ยวเกี้ยว ยำเป็นชา เอาหมวกเอาหมวกนั่นนำ ส่วนผักส่วนผัก เราก็ทอดเอาไปทอดแป้งหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่า มันก็เอาไปเอาเป็นผักปักจ้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ไม่หลายจริง อะไรจะขายหน้าค่ะ จริง ไม่เหลือป้าใจจริงล่ะ อืม ว่ายศเดี่ยมเอานะเอาเอาหมวกเอาหมวก เนี่ย เอาพูดถึงกันนอนอ่ะ ทำจมมาเนี่ยปะไหน อืม อู้ผักทอง ผั เนี่ยเอาน้ำเอาอิดไงเอาเอาดอกไงปังเพราะมือจ้อมันติเรียบอีนะ นี่ฮะเอาทีนี้ก็หมุนก็จะเอา
นั่นได้อยู่เอาอยู่อยู่หานั่นนั่นเรียกวิ่งนั่นลุง
เออก็เยอะนั่นเด้อฮะอันนี้เอาเดี๋ยวมือ เฮ็ดผักทอง
หานั่นตั้งเจ๋นั่นก็อะไรอ่ะ
นั่นคือหมอก
อืม
โอ้โดนรับว่ามีเพียงเฮาอ่ะ
นั่นคือว่าเข้มหนานะที่เฮ็ดป้อยนี่ก็ว่าไรเพียวไรไว้เอาเสียงก็เกี่ยว
เออเชื่อมือเชื่อเดินรับก็มาที่เฮ็ดเฮาเที่ยง
เออน่ะเดี๋ยว
นั่นนะ เนี่ยที่นี่ก็ได้ผัก เรียบร้อยนะครับเราก็กลับบ้านไปทำกับข้าวกันเลย บอกหมอก บนคือบนห่างนะคำว่ามันทำด้วยอ่ะ นี่ก็จะจะทำการ เอาเป็ดใหญ่มันนะครับแล้วก็น้องดุลเขาก็เป็นคนตั้งน้ำนะครับ อืม ปังไปหามาน้องสาวก็เลือกพักน้องดุลก็ตั้งไฟโอ้มันพอดีเลยนะครับเนาะ
กะหาว่าก็เลยงอกกันการนะอ๋อดิกะ
นี่ฮะ
กาเดี๋ยวพิถุลิเปิ้นวันไหนยนปี
แล้วก็ได้ใส่อะไรนะครับจะใส่มะขามเปียก ใส่เกลือใส่ชูรสนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมแล้วก็พริกขั่วนะครับเดี๋ยวให้อันนั้นเดี๋ยวมากินกันนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับหลอกผักปักจอของเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ น้ำพริกผักปักจอคือกันนะครับที่ใส่กระเทียมเผาแล้วก็พริกเผานะครับไอหมอว่าหมอกินจ้ำเผาดีล่ะ
ไปกินก็
อืม นะครับ หมูป้อนสุขายนั่นน่ะ
ปอตอน
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ขายเนาะหมูตอนหาทุกตอน
เอาเขาเดี๋ยวไม่ป้องนะมันเนี่ย
เขาไม่ได้ไว้
เดี๋ยวไปอุบมันล้ำอ่ะ เอ้ยประตู เอาไปเอ้ยประตูเอ้ยลอกอ่ะ อืม ทั้งส้มทั้งเผ็ดทั้ง อร่อยอะครับหอมพริกจีมากๆเลย แต่ว่าน้ำพริกมันเกินมันจะเยอะที่นี่ มาเลย นี่
ยาวอ๋อยาวอ่ะ โอ้ ยมาเคยถูดินนะนะ
มากินข้าว
นวด
มากินนะ
ว่า
ด้วย
เต็มเต็ม
น่าจริง
นิ่มเยอะ ฮ่าหนูขันขันเอานะทางนี้
มันเหลือแล้วเนี่ย
อืม กินกับพริกจีหอมๆ อืม อันไหนอ่ะทางใดก่อนดิ
เข้ามาสั่นค้าแก
หรือเฮ็ดนี่นะ อืม ข้าวปลาก็แม่ หวานก็เยอะ กินก้นน้ำ ยาว่าถั่วลิ้น
ลูปุ่ม
เมื่อไหร่ผมอ่ะ ข้างใน
ตาได้นะ
อ่ะ ปันเหลมเป็นหาห้ามดังว่างน่ะ ฮะ
ค่ะเราก็ต้องกัน
ปันเหลมเป็นหาเอาลูกกามกันเนี่ย
เพื่อนในมัน
ธรรมดาคนใจไว้มั้ง อืม
ก็ลงถึงได้
เพื่อนอะไรกันนั่น ฮัลโหลให้เกี่ยวนะได้ละ มื้อนั้นๆเดี๋ยวเฮ็ดอะไรเมียวน่ะ เฮ็ดเนื้อหมู
ต้นน้ำสุกว่าผุดโลดลงไงอ่ะ
เฮ็ดเนื้อหมู
เฮ็ดหมู บ่ได้ไอเดีย เฮ็ดขาย
อืมมองเหลือก็ขายอ่ะ
มันไปหาเฮง
อืมหัว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่น
รู้ว่ามันบ่
แชนมามือบ้างนั่งเขาเหลือเดี๋ยวหัว อืม กินอะมันได้ก็ได้เชนวันเนี่ยทำกะทำกะเท่านี้นะแล้วเจ๊ก็ตัวกินด้วย
เรื่องหลวงถึงลิ้นอันจะทนมากมาในชาวนึกนึกแก
น้ำดิ้น
มาหรอพูดตัว
โอเคครับพี่น้องมนชิวก็ได้เดี๋ยวแรมจะลาพี่น้องไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่อิ่มมนก็คลิปมันยาวเกินไปที่มนเคยบอกนะครับขอบคุณที่ติดตามครับคนครับ ติดตามคลิปหน้านะครับว่าเป็นเมนูอะไรเนาะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ